มาดูยางแม่ปั๊มเบรกตัวบนนะคะ ยางแม่ปั๊มเบรกตัวบนของ Mitsubishi Cyclone นะคะ 7/8 ค่ะตัวนี้ขนาด 7/8 นะคะ จะมีลูกยางทั้งหมด 4 ตัว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ number 31201 นะคะ จะมีลูกยางอยู่ 4 ตัว 2 ตัวก็จะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ 2 ตัวนี้ก็จะเหมือนกัน ตัวนี้เขาจะมีร่องนะคะ ส่วนตัวนี้จะไม่มีนะคะ แล้วก็จะบางกว่า มาดูตัวมีร่องกันก่อนนะคะ วัดเลยค่ะ เพราะว่าบางทีรูไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะคะ รีวิวแล้วก็ชัวร์ที่สุดอะค่ะ รีวิวแล้วก็วัดให้นะคะ 9.5 มิลนะคะ รูใน ขอบนอก 21.5 มิล ความหนานะคะ ความหนา 4.5 มิล ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไม่มีร่องเนาะ รูในจะกว้างกว่านะคะ จะกว้างกว่าตัวที่มีร่อง 13 มิล รูนอกนะคะ รูนอกจะ 21 มิล ความหนาจะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ